ทายสบายดีครับ พี่น้องครับอาจารย์ บ่พบบ่พ้อกันหลายมื้อครับ นี่ภารกิจ ใส่นกเลาะแถวแถวตีนบ้านนี่แหละครับ ใส่เทิงนี่ พาเจ้าแอ๊ปเปิ้ลออกมาครับ เจ้าแอ๊ปเปิ้ล จอมไล่เขาเพนียดยากขนาดเลยครับ นี่เป็นชั่วโมงก็บ่เข้า ลุ้นเบิ่งจัก2 ชั่วโมงครับ เพิ่นสิขันให้บ่ล่ะ คือมิดอิงติ่งอยู่ เอา ขันบ่ขัน หมานบ่หมาน บ่ได้ก็เมือ บ่ขันก็เมือ ยังว่ากันครับอาจารย์ ครับอาจารย์ หลังจากใส่เจ้าแอ๊ปเปิ้ลไว้ ประมาณ 20 นาทีครับ มีนกเสียงน้อยมาใกล้ๆครับ แต่ว่าก็อยู่คนละต้นครับเดี๋ยวนี้ ผมใส่อุ้มนี่ แต่ว่านกมันอยู่ฟากไปพุ้นครับพุ้น มันต้นเทียมช้างครับ ผมใส่ต้นต่ำ นี่แหละ อุ้มนี่แหละ เพิ่นกำลังเรียกเอาอยู่ครับ ระหว่างนกเสียงน้อยสองตัวครับ ตัวหนึ่งคาลุ่ม นี่ ตัวหนึ่งคาลุ่ม มีอ่างสามคำอยู่ฝั่งทางนี้ครับ ตัวหนึ่งเสียงน้อย ตัวนี้บ่มีคาลุ่มครับ อยู่ทางนี้ เอา ลุ้นครับผมว่าตัวใดสิเข้าน้อเนาะ มันหมานนี่แม่เนาะ เอาได้เข้าตัวใดเหยียบตัวใดเอาเบิดละครับ แต่ตัวอ่างนี่มีคาลุ่ม แล้วก็อ่างสามคำคาลุ่มพร้อมครับ จักตัวใดเข้าเด้ออาจารย์บาดนี้ สองตัวครับ ผมว่ามันโดดเหยียบค้อนเพนียดแล้วว่างั้น ระหว่างตัวคู่อ่างกับตัวบ่คู่อ่างครับ หัว นกป่าเข้าไปมันบ่ปากครับ ถ้าผมเบิ่งบ่ผิดนี่ว่ามันเหยียบแล้วครับว่างั้น ไปเบิ่งนำกันครับอาจารย์ ตัวใดน้อบาดนี้เนาะ ตัวใดเก่า <laughs> เจ้าแอ๊ปเปิ้ลคู่ใหญ่เลยครับบาดนี้ เอา เพิ่นได้ใจจักหน่อยครับ ถุงเขียวก็อยู่รถบาดนี้ โอ้ย แนวใดเนาะ ผมมาดีในป่าปามนี่ครับ มันบินมาต้นนี่ครับ บินแล้วก็เข้าไปฮ่วมเลยครับ ก็เสียงคู่อยู่ดอก ว่ามันบ่แม่นตัวอ่างดอกครับ เสียงคู่มันบ่ฮ้องแหม คู่กอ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  แล้วก็โดดคือยังโดดเหยียบเพนียดดังตับนี่แหละครับ เอา ตัดภาพไปพุ้นแล้วครับอาจารย์ นี่ครับ เรียบร้อยอีหลีครับ หางบานเพอเวอเลยเนี่ย โอ้ หมานแล้ว จังจากบ่หมานหลายมื้อครับ สิใส่แขนเสื้อไปตัวบาดนี่ เดี๋ยวเอาลงมาก่อนครับอาจารย์ แล้วก็สิใส่เบิ่งอีกจักคราวครับ จังสิเข้าเมือครับ นี่ครับอาจารย์ แต่ว่าลายปีกงามๆครับ โอ้ยตัวใดบุบานนี่ เอาตัวใดก็เอาครับ ขอตะหมานครับ เจ้าแอ๊ปเปิ้ลครับนกเสี้ยนแอป โดนๆออกทีนึงมันไล่เขาพเนียนยากเลยขี่ข้านเอามันออกครับ เอาหมานแล้วครับอาจารย์ ปลดก้อนบานนี่ เอาครับเอาออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โมเมนตัวอ่างหรือยังไดไล่ข้อน้อยๆแน่นๆครับ หรือตัวเสียงกลางอยู่นี่บ่จัก โอ้ แต่เข็บดากห่างๆครับ หังคู่อยู่สองเทียแล้วก็โดดเหยียบเลยครับ เอา <laughs> เอาตัว ออกมาตัวนกมันหมันเหรอ ครับ เอายังว่ากันไหมครับอาจารย์ทุกท่านครับ